อย่าเพิ่งรอบวกรอบวกรอบวกพร้อมกันอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมฟังนะรอก่อนนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย
ไม่ขึ้น ไป
อ่ะขยับประจำตำแหน่งครับขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาตั้งขึ้นตั้งขึ้นขยับขึ้นมาบนกลางล่างเหมือนเดิมค่อยๆขยับไปทีละสามช่องค่อยๆขยับไปทีละสามช่อง ค่อยๆขยับไปข้างหลังทำอะไรอ่ะใครค้างอยู่ ขยับมาขยับมาขยับมาค่อยๆขยับทีละสามช่อง ค่อยๆขยับทีละสามช่องค่อยๆขยับทีละสามช่องค่อยๆขยับขึ้นไปค่อยๆขยับไปลบแรงไปลบแรงไปสามสองหนึ่งบนค่อยๆขยับค่อยๆขยับสามสองหนึ่งบนทับบนทับกดยากดยากดยาบนทับบนทับกดบนทับทับเลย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 ลบแรงไปลบแรงไปลบแรงลบแรงลบแรงขึ้นลบแรงขึ้นลบแรงขึ้นสามสองหนึ่งทับล่างทับล่างวิ่งทับกดเควิ่งทับตั้งหลังกดเควิ่งรับตั้งดงมันตั้งดงมันตั้ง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 หลังตั้งหลังเตะด้วยเตะด้วยตั้งหลังดงมันตั้งตั้งขึ้นเตะเตะเตะตั้งหลังตั้งหลังค่อยๆดันเตะหน่อยเตะหน่อยสกาเมนเตะสกาเมนเตะสกาเมนเตะเตะหมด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  เตะหมดสกาเมนเตะหมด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  เตะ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 หมดทุกคนดงขยับขึ้นบนดงขยับขึ้นบนตั้งบนให้หมดขึ้นมายืนข้างบนเราไล่เตะขึ้นมายืนข้างบน ขึ้นมายืนบนเตะหมดเตะหมดโอเคทุกคนบีวิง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 รีกันตายบีวิง บีวิงรีกันตาย บีวิงรีกันตาย บีวิงออกเลยบีวิงออกเลย ไอดีมไอดีมนับ ไอดีมนับ
ศูนย์หนึ่งนะ
เดี๋ยวรอเข้าไป ZadZone ศูนย์หนึ่งบาวนี่ ไอ้ ZadZone หนึ่งศูนย์
ไม่ตายต้อง
เออไม่ตายกูจะรีทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เงา
อ่าเสร็จแล้วเข้าไปตั้งขวาล่าง เสร็จแล้วเข้าไปตั้งขวาล่าง อ่าวิ่งเข้าวิ่งเข้าโทษ
กำลัง กำลังวิ่งเข้าอยู่กำลังวิ่งเข้าอยู่
โทษ
ผม
อ่าเข้าขวาล่างโทษทีโทษที
พิมพ์ไปก่อนนะ บอกว่า ZadZone ศูนย์หนึ่งนะ
ไอ้เจ
อ่าเส้นโซนศูนย์หนึ่งบาวนี่
ไอ้ยมตูดหน่อย
หนึ่งศูนย์ป่ะ
เออหนึ่งศูนย์ ZadZone หนึ่งศูนย์บาวนี่อ่าไปตั้งสามล่างนะตั้งสามล่างปิด auto ด้วย วิ่งไปตั้งสามวิ่งไปตั้งสามวิ่งลงมาเลยครับวิ่งลงมาเลยปิด auto
จานพิมพ์โลกดิจาน
จานพิมพ์โลกพิมพ์ในกิวน้ำเฮียอะไรอ่ะ ตั้งสามล่างตั้งสามล่าง ตั้งสาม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 มา ตั้งสาม
แป๊บแป๊บแป๊บ sorry
ตั้งสามมา rebuff สลิมขึ้น rebuff สลิมขึ้นเมื่อกี้มีใครตายไหม
ของเราตายน้อยนะจานตายน้อยมากผมไม่เห็นใบไม้เลยด้วย
ผมตายแต่ผมปั๊มเลือดขึ้นมาได้
เมื่อกี้มีใครตายไหม อ่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนรอรอ delay แจนบัฟเฟิลก่อน รออย่าเพิ่งรีบ
เราไปอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้อยู่สามอยู่สามอยู่สามเข้ามาเข้ามาตั้งสามตั้งสามตั้งสาม ตั้งสามเข้ามาตั้งสามครับเข้ามาตั้งสามอ่าเก้าสิบสองแล้ว ฟังผมนะรอบนี้ผมจะ sweep ขึ้นบนนะ sweep ขึ้นบนแล้วเคลียร์นะ อ่า รอบนี้เดี๋ยวจะลองเอ้ยอย่าปิด auto โอ้โห ปิด auto ก่อนโค้ชใครไปโดนเขา ตั้งสามมาตั้งสามมาตั้งสามมาอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรตั้งสามมา
ผมเราบอกนะครับ
debuff debuff รอ jam buffer อีกหนึ่งนาทีครึ่ง แป๊บนะไอดีมบอกแป๊บนะไอดีมบอกแป๊บนะก่อน ไอดีมบอกแป๊บนะแป๊บนะแป๊บนึงปิด auto ปิด auto รอแป๊บรอรอ jam buffer ก่อน
ได้พี่เดี๋ยวผมยังไม่นับหรอก
บอกแป๊บ ไม่ไม่มึงบอกแป๊บนะครับก่อน
ไม่เขายังไม่พร้อมเลย แต่เขาพิมพ์มาเดี๋ยวผมบอกแป๊บ อืมเชิญเลยพี่
อ่ารอบนี้ลองแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนกดเค้กกดอะไรวิ่งวิ่ง วิ่งทับไปแล้วก็โซนไปตั้งข้างหลังมาเลยนะ เดี๋ยว เตรียมนะเตรียมนะ เดี๋ยวรอรอรอก่อนรอก่อน
โอเคไปหลังเลยนะ
พี่รอแจมวัฟเฟิลรีก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปหลังเลยนะ
อ่ารอรอ jam buffer อยู่ตอนนี้
แจนไม่ได้อยู่สามนาที
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะเล่นดีๆนะ เมื่อกี้มีใครตายป่ะเมื่อกี้
เออไอ้แค่กิวเรามีใครตายป่าวะ
ไม่รู้ว่าไม่เหมือนไม่มีใครตายเลยปั๊มเลือดขึ้นมาได้หมดเลย
มี มีหก หกตัวมั้ง
เมื่อกี้เลือดผมเหลือหนึ่งผมปั๊มขึ้นมา อัพเลยครับ
บอกแป๊บนึงบอกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึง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 
แป๊บนึงแป๊บ กดเยี่ยวอยู่
นี่ไงมันเช็คได้อยู่ใครตายนะ
อืมดูได้ดูได้
ตายอย่างนั้นเหรอ
ไม่ไรหรอกไม่มีใครตายหรอก มีเราอ่ะ
อ่าโอเค
ไปฆ่าแปดแล้ว
อ่าเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะรีครบหมดยังรีครบหมดยัง อ่ามามามาอย่าเติมอย่าเข้านะครับอย่าเข้าอ่า rebuff rebuff rebuff
หารีบัฟนะจะนับแล้วนะ
rebuff ขึ้น jam buffer โหลดมายังอย่าเพิ่ง jam buffer โหลดมายัง
จะครบแล้วเนี่ยแกว่าเพื่อ
ครบหมดนะครบหมดนะ
ยังยังยัง
อ่าโอเคโอเคครบแล้วบอกครบแล้วบอก
หนึ่งนาที
อ่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ะเตรียมไอไอดีมไอดีม
ไปเลยไปเลย
ไอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงเขาขอหนึ่งนาที ใครขอวะ
เฮ้ย
เราขอหรือเปล่า
เฮียบอล
เราเองนี่แหละ
เขาเขาวิ่งเติมอยู่รอแป๊บนึงเขาวิ่งเติมอยู่
เฮ้ย
อย่าไปอย่าไป
วิ่งผ่านนะ
พร้อมครบหมดนะครบหมดนะสาไอดีมกดดีมกด
แล้วมาวิ่งผ่านนะ
พร้อมพร้อมอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเล่นดีๆอย่าประมาทให้มันเคยชิน
ผมนับใช่ไหม
อ่าไอดีมเป็นคนนับ ดีบัฟ
หนึ่ง
ตั้งตั้งตั้งประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งขยับมาประจำตำแหน่ง ตั้ง rebuff ขึ้นสลิมขึ้นสลิมขึ้นเต้น buff ขึ้น
บวก
ค่อยๆขยับสามช่องทีละสามช่องทีละสามช่องค่อยๆขยับมาหลังใครอยู่นะ หลังใครอยู่นะค่อยๆขยับทีละสามช่อง ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับทีละสามช่องค่อยๆอ่าเตรียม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 อย่าพึ่ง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 วิ่งถอยมาถอยมาค่อยๆขยับจับตัวหลุดจับตัวหลุดสามสองหนึ่งบนเข้าโซนลงล่างโซนลงล่างมากดยาทับเลยสามสองหนึ่งทับเลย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 ทับมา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 ทับสายล่างตั้งสายล่างวิ่งตั้งสายล่างหลังดงมันวิ่งตั้งสายล่างหลังดงมัน ตั้งมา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 ตั้งสายล่างหลังดงตั้งสายล่างหลังดงเคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วย ตั้งสายล่างหลังดงมาตั้งสายล่างหลังดงมาตั้งสายล่างหลังดงมาแบ็คโฮหลังแล้วทับมาทับมาเตะด้วยเตะด้วยทับมาเตะด้วยทับเลยทับเลยเตะด้วยเตะด้วยเตะด้วยสกาเมนเตะสกาเมนเตะไปเตะไปเตะเตะให้หมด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 ดันกลับหลังดันกลับหลังพีเตะพีเตะเสกเจ็บดันกลับหลังมาดันกลับหลังมาเตะเตะให้หมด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 เตะช่วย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 เตะ
หมดที่
ช่วยกันเตะช่วยกันเตะหน่อยช่วยเตะหน่อยช่วยเตะหน่อย
หมดแล้ว
อ่าเก้าสองเหมือนเดิมเราไม่ตายอ่ะเตะเตะเตะโอเคโอเคตั้งซ้ายตั้งซ้าย ไม่รู้เขาเล่นต่อป่ะไอดีมไอดีมรอแป๊บหนึ่งเราค่อยพิมพ์ ตั้งมาตั้งมาตั้งมาอ่ารอบต่อไปถ้าเขาเล่นต่อไม่ต้องกดยานะ
ผมพิมพ์เลยนะว่า ZadZone สองศูนย์
อ่าพิมพ์เลย ZadZone สองศูนย์
หักปากกาเซียนขึ้นไอ้สัตว์เอียงเมื่อวานน่ะ
อ่าเดี๋ยวรอบนี้รอบนี้ไม่ต้องกดยานะครับเดี๋ยวถามกันก่อน
จังหวะนี้แหละกดที่บวก
กี้กดเค้กวิ่งทะลุดงในสัตว์อยู่คนเดียว
เขาเข้ามาอยู่เขาเข้ามาอยู่เขาเข้ามาอยู่
อ่ะชิดซ้ายมาชิดซ้ายมา
ใครออโต้ ออโต้
ปิด auto ปิด auto อย่าไปยิงเขา อ่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบนี้ไม่ต้องกดยานะรอบนี้ไม่ต้องกดยานะ อ่ารอบนี้จะให้มันบุกหรือว่าเราจะเล่นทับแบบเร็ว
เหมือนเดิมก็ได้พี่
อ่าเตรียมเตรียมเตรียมพร้อมไอดีมพิมพ์พร้อมบอก
เมื่อกี้หลังเราล่วงเยอะเลยพี่พอให้วิ่งอ่ะเขาไม่หลังเราไม่วิ่งกัน
อ๋อหลังเราไม่ได้วิ่งใช่ไหมโอเคโทษ
ใช่ล่วงพรึบเลย
หลังมันวิ่งไม่ทัน
อ่าถ้าบอกให้ทับหมดเลยอ่ะให้กดเค้กวิ่งมาหมดเลยนะ
จัดเอกไปก่อนก็ได้นี่เล่นขำๆแล้ว
เออจานเอกจานเอกไปก่อนก็ได้มันจบแล้ว อันนี้อันนี้ซ้อมซ้อมเขาเล่นเล่นเฉยๆไม่ต้องกดยา
เมียจะตบ <chuckles> เมียจะตบเอา
มีคนสนับสนุนตบสวนด้วยวะ
มาหงอเหมือนหัวกิวไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้
โอ้ยสัตว์ <laughs> เล่นกูแล้วโอเคโอเคจานเอก thank you อ่ะเตรียมนะรอบนี้ไม่ต้องกดยานะเปลืองนะ เล่นเอ้ยเราลองเล่นอันนี้ปะล่ะ บนกับล่างเอาปะ บนกับล่างแล้วปล่อยช่องกลางอ่ะ ลองปะ
ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมนะ
ยังไงก็ได้
A กับ C อยู่ A กับ C อยู่บนนะ B อยู่ล่างนะ A กับ C อยู่บน B อยู่ล่างนะเว้นตรงกลางแล้วพอลาสั่งทับ ให้บีบเข้าแล้วทับนะบีบเข้าบนกับล่างแล้วทับเลยนะ A กับ B อยู่บนไอ้ A กับ C อยู่บนนะครับ B อยู่ล่างนะ Debuff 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 ไอ้ดีมพิมพ์ใหม่ดีพร้อมบอก
ผมบอกแล้วผมบอกนะครับ
เฮ้ย สี่ว่ะ
เมื่อกี้ รอบแรกเหมือนมันโดนต้นไม้
นับนับนับ
อ่านับเลยนับนับ
สามแล้วนะ
debuff debuff อ่ะเข้ามารวมมารวมประจำตำแหน่งกลางก่อนมาเอา buff บาดแดงก่อนประจำตำแหน่งประจำตำแหน่งมามาถึงกลางมาถึงกลาง
สอง
มาเลยมาอ่านมา rebuff บาดแดงขึ้นบาดแดง
หนึ่ง
debuff debuff บาดแดงขึ้น
หนึ่ง
debuff debuff ขึ้น rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นอ่าโอเคโอเคบนบนขึ้น
บวกบวกบวก
บนขึ้นล่างประจำตำแหน่งบนกับล่างบนกับล่างกลางเว้นมา B อยู่ล่างมา B อยู่ล่างมา A กับ C อยู่บน A กับ C อยู่บนเว้นกลางเว้นกลางค่อยๆเว้นกลางไป เว้นกลางไปเว้นกลางไปดันดันไป ค่อยๆดันไปลบแลนลบแลนลบแลนสามสองหนึ่งบนทับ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 ลบแลนหน่อยลบแลนแมงดาหน่อยลบแลนแมงดาหน่อยสกาเมนเคลียร์แลนรัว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 อ่ะตั้งขวาล่างตั้งขวาล่างวิ่งมาตั้งขวาล่างตั้งขวาล่าง
มันเรียกหลังมันเรียกหลังมันเรียกหลัง
ตั้ง อ่ะตั้งตั้งมาตั้งหลังมันตั้งหลังมันตั้งหลังมันตั้งหลังแล้วดันกลับไปเตะหน่อยเตะหน่อยตั้งหลังตั้งหลังพอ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 ดันกลับดันกลับดันกลับแล้วเตะดันกลับแล้วเตะ ดันกลับแล้วเตะ ดันกลับกลับเตะให้หมดเตะให้หมดกดหลับรัวๆกดหลับรัวๆเตะกดหลับรัวๆ เคลียร์แลนหน่อยเคลียร์แลนหน่อยเคลียร์แลนหน่อย เตะด้วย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 
ไม่มีแล้วอ่ะ
เตะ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 ด้วยเตะด้วย
เบิดอะเบิดแล้วพี่
อ่ะไปไปไปไอ ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้งานใหญ่นะผมบอกเลยพรุ่งนี้ข่าวมาว่า แปดกิวมาลุมเรานะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แปดกิวนะต่ำๆนะ แล้วก็ด้วยการที่ว่าผมอัดคลิปเรียบร้อยเกินไปหน่อยเขาจะมาหมดนะ เท่าที่รู้นะพรุ่งนี้ อ่าวันนี้ขอบคุณมาก thank you พรุ่งนี้เตรียมตัวรับแรงกระแทกเยอะ เยอะกว่านี้หนักกว่านี้สิบเท่านะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาจะมาเยอะมากด้วยการสัมภาษณ์แบบเรียบร้อยจากผมไป
<chuckles> โอเคเข้าใจ
พี่ อืม
ไปแล้วครับ